ผมขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง 16,800 กว่าท่านแล้วในเวลานี้นะครับ ผม FC ชมพระเครื่องรายการสำคัญและเข้มขลังมากๆ รายการนี้นะครับ ซึ่งเป็นพระสำคัญที่หายากมากๆ ขององค์เกจิจังหวัดชัยภูมินะครับ FC หลายท่านเห็นแล้ว ผมคงไม่ต้องอธิบายรายละเอียดครับ ขออนุญาตประคองขึ้นมาให้ชมใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆนะครับ ให้ FC ได้ชมใกล้ๆ ให้ชมความชัดเจนในรายละเอียดของพระเครื่องสำคัญรายการนี้นะครับ ซึ่งนั่นก็คือ พระสังกัจจายน์เนื้อผงใบลาน หลวงพ่อนกหรืออาจารย์นก วัดเขาบังเหยนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับองค์พระสังกัจจายน์นะครับ ประทับนั่งขัดสมาธิเต็มองค์บนฐานดอกบุษบกกีบขึ้นและกีบลงนะครับ คือกีบหงายและกีบคว่ำตามที่ FC เห็นนะครับ มีลักษณะเป็นเนื้อผงสีดำดูเข้มขลังและงดงามมากๆ และหายากมากๆนะครับ ถ้าพูดถึงพระอาจารย์นก วัดเขาบังเหยนี้ใครๆก็รู้จักนะครับ อันนี้เป็นพระสำคัญนะครับ พระสังกัจจายน์นะครับ เนื้อผงใบลานนะครับ ซึ่งผมขออนุญาตค่อยๆหมุนนะครับ ให้ชมด้านข้างด้วยนะครับ ด้านข้างเป็นแบบนี้ ส่วนด้านหลังขององค์ท่านเป็นแบบนี้นะครับ มีลักษณะงดงามเข้มขลังนะครับ มีพุทธลักษณะที่ฐานมีความกว้าง องค์ท่านมีความกว้างพอสมควร และเป็นพระที่ดูแล้วมากยิ่งด้วยพุทธคุณนะครับ พระสังกัจจายน์เนื้อผงใบลาน พระอาจารย์นก วัดเขาบังเหยนะครับ จังหวัดชัยภูมิ สุดยอดเข้มขลังแห่งพระเครื่องสำคัญนะครับของช่องเรา ผมขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดวิว และเทครีวิวทุกคลิปวิดีโอ ผมขอให้ FC ทุกท่านจงมีความสุขสำเร็จสมหวังนะครับ พลิกให้ชมด้านล่างเป็นแบบนี้นะครับ เนื้อผงใบลานนะครับ เนื้อผงใบลาน สุดยอดแห่งธงพุทธคุณ ครอบคลุมนะครับ ทุกเรื่องนะครับสำหรับพระเครื่องหรือวัตถุมงคลของพระอาจารย์นก วัดเขาบังเหยนั้น เป็นที่กล่าวขานล่ำลือนะครับ เป็นที่กล่าวขานล่ำลือในความศรัทธาและบารมีของท่านจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พระสำคัญองค์นี้จึงมีความสำคัญมากๆ และได้รับความนิยมนะครับ มีความเข้มขลังนะมีมวลสารสีดำของผงใบลานนะครับ ที่เป็นมวลสารในการจัดสร้างนะครับ มีลักษณะออกสีเทาดำนะครับ มีลักษณะออกสีเทาดำซึ่งเป็นสุดยอดแห่งมวลสารผงผสมพุทธคุณนะครับ ที่งดงามนะครับ ด้วยบารมีนะครับขององค์พระนะครับ และที่สำคัญคือพระอาจารย์นกวัดเขาบังเหยนั้น วัตถุมงคลของท่านทุกอย่างได้รับความนิยมมากๆนะครับและมีความศรัทธาอย่างกว้างขวางและรู้จักกันดีนะครับสำหรับพระเครื่องรายการสำคัญของท่าน ผมมีพระเครื่องรายการสำคัญของท่านอยู่หลายรายการ ซึ่งเป็นพระสำคัญประจำจังหวัดชัยภูมินะครับที่มีความเข้มขลังชัดเจนในรายละเอียดนะครับ ผมขอบคุณ FC ที่กดติดตาม กดแชร์ กดวิว และเทครีวิวทุกคลิปวิดีโอนะครับของช่องเรา อันเป็นการขยายงานพระเครื่องไปให้กับ FC ทุกท่านนะครับ ได้รับชมความงดงามคุณค่าและมูลค่าของพระเครื่องทุกรายการที่หายาก ตลอดจนต้องขอบคุณผู้เช่าบูชาพระเครื่อง วัตถุมงคลเหรียญสำคัญทุกรายการของช่องเรานะครับ ท่านให้สิ่งใดผมมา สิ่งนั้นจะกลับไปตอบแทนท่านนะครับ เป็นหลายร้อยเท่าเลยนะครับ ตามกฎของแรงดึงดูด ผมคิดแบบพลังงานบวกนะครับ positive thinking ถ้าเราคิดดีนะครับ เราจะได้รับสิ่งดีๆ แล้วทำสิ่งดีๆนี้จะเชื่อมโยงทุกอย่างมาให้เรา สิ่งใดที่เราตั้งใจที่ปรารถนานะครับ ผมสำเร็จทุกอย่างที่ผมตั้งใจไว้ เพราะผมมี vibration ที่ดี มีความรู้สึกที่ดี มีความรู้สึกรักตัวเองและรักสิ่งที่ตัวเองทำ เช่นเดียวกับที่ผมศรัทธาในการทำงานพระเครื่อง ผมต้องมานั่งเช็ครีวิวให้ FC ฟัง FC ชมทุกวัน เพราะว่าผมมีใจรักและศรัทธาในงานพระเครื่องนะครับ และปัจจุบันนี้ออนไลน์ก็มีประโยชน์มากๆผมใช้ประโยชน์จากโลกออนไลน์ให้เกิดความคุ้มค่ามากและก็เกิดประโยชน์กับทุกท่าน ผมเชื่อว่าพลังงานแห่งความดี บารมีแห่งองค์บุรพาจารย์ทุกรูป จะเกื้อกูลหนุนนำให้เราไปสู่สิ่งที่ดี และเป้าหมายที่เราวางไว้ โดยสำเร็จสมหวังทุกอย่างนะครับ เช่นเดียวกันผมขอให้ FC ทุกท่านสำเร็จสมหวังร่ำรวยเงินทองมากๆครับด้วยบารมีของพระสังกัจจายน์เนื้อผงใบลานพระอาจารย์นกวัดเขาบังเหยชัยภูมินะครับ ขอบคุณครับ